อยากได้รถหรูราคาสบายกระเป๋าหรือเปล่า อยากได้ฟังทางนี้ รู้ไหมว่าทำไมซุปเปอร์คาร์ของผู้นำเข้าอิสระ หรือที่รู้จักกันในชื่อ Grey Market จึงมีราคาถูกกว่าตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเป็นอย่างมาก ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่า รถยนต์จัดเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย ซึ่งกฎหมายระบุว่าจะต้องเสียภาษีให้รัฐในอัตรา สามร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้ารถราคา หนึ่ง ล้าน ต้องเสียภาษี สามร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเท่ากับ สามจุดสาม ล้าน รวมเป็นต้นทุน สี่จุดสาม ล้าน ถ้าต้องการกำไร หนึ่ง ล้านบาท ราคารถยนต์ที่ถูกกฎหมายจึงอยู่ที่ ห้าจุดสาม ล้านบาทนั่นเอง แต่ทำไมรถแบบเดียวกันของ Grey Market ถึงขายได้ในราคาถูกกว่าตัวแทนจำหน่ายเป็นอย่างมาก เขาไม่จ่ายภาษี หรือว่าเขาเสียภาษีไม่ครบจำนวน ไม่ใช่เลยครับ เขาใช้วิธีแจ้งราคาต้นทุนต่ำกว่าความเป็นจริงต่างหาก เช่น รถราคา หนึ่ง ล้าน เขาแจ้งว่าต้นทุนรถ สี่แสน บาท เสียภาษี สามร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งจุดสาม ล้าน รวมเป็นต้นทุนเพียง สองจุดสาม ล้านบาท ทั้งๆที่ความเป็นจริงต้องเสียภาษีถึง สามจุดสาม ล้าน เงิน สอง ล้านบาทที่หายไปก็คือเงินภาษีของรัฐนั่นเอง ปัญหานี้เกิดขึ้นแม้จะมีกรมศุลกากรที่มีหน้าที่ตรวจสอบดูแลการจัดเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์ แต่ก็ยังมีผู้นำเข้าแจ้งราคาต้นทุนต่ำกว่าความเป็นจริงอยู่เป็นจำนวนมาก ทำให้รัฐสูญเสียรายได้มากมายมหาศาล จากสถิติเพียงในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา มีรถหรูนำเข้าโดยกลุ่ม Grey Market ที่ใช้วิธีเลี่ยงภาษีแบบนี้ถึง สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบ คัน ทำให้รัฐสูญเสียรายได้ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบ ถึง แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งเงินจำนวนนี้สามารถนำไปสร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาล หรือกระทั่งสร้างรถไฟฟ้าได้สายหนึ่งเลยทีเดียว หากกรมศุลกากรไม่แก้ไขระบบตรวจสอบต้นทุนรถหรูนำเข้า รวมทั้งไม่ทำลายเครือข่ายนักการเมือง นักธุรกิจ และข้าราชการที่อยู่เบื้องหลังกระบวนการหลบเลี่ยงภาษีแบบนี้แล้วก็ เงินจำนวนนี้จะกลายเป็นส่วนลดให้กับรถหรูของคนรวยๆ ไว้ขับเล่นในราคาเบาๆ แทนที่จะเอาเงินส่วนนี้ไปพัฒนาประเทศเพื่อประโยชน์ส่วนรวม รู้อย่างนี้แล้ว คุณยังอยากได้รถหรูในราคาสบายกระเป๋าอยู่หรือเปล่าล่ะ ข้อมูลรายละเอียดคลิก ไทยพับลิก้า ดอท โอ อาร์ จี